สวัสดีทุกคนครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้รวยให้รวยให้รวย คนเฮ็ดก็ขอให้รวยให้รวยให้รวย คนเบิ่งก็ขอให้รวยให้รวยครับ มื้อนี้สิมาตำเส้นให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ตำเส้นเล็กครับผม
เฮงรวยๆ นำกัน
ตำเส้นเล็ก ตำเส้นเล็กใส่กุ้งใส่ปลาหมึกครับผม วันนี้เราซื้อปลาหมึกมา ที่เขาใส่ทับผ้าถาดที่ตลาด 100 นะครับ น้ำเหี่ยละ น้ำนัวๆ อย่างนี้นะ ต้องน้ำเยอะๆ หน่อยตำเส้นพี่น้อง ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลครับผม ปรุงน้ำก่อนนะครับ น้ำลายแตกครับผม ใส่เส้นลงไปครับผม เส้นเล็ก เส้นเล็กลวกแล้วนะครับ
ก็ลวกไว้มันได้
ถ้าไม่อยากให้มันเป็นก้อนก็ใส่น้ำมันพืชนิดนึง ขยำน้ำมันพืชนิดนึง
เอา
จ้ะ ใส่ปลาหมึกครับผม นี่ ปลาหมึกก็ลวกไว้แล้วนะครับ ตำเหลา ตำเหลา 100 นะครับเนี่ย ซื้อปลาหมึกซื้อนี่มา
ปลาหมึกกับกุ้ง
ปลาหมึกกับกุ้ง นี่ใส่ผักบุ้งกับถั่วนิดหน่อยครับผม คนๆ เข้ากันครับ เห็นไหม หน้าตาน่ารับประทานไหม เฮ้ย ทำไมมันดำๆ อ่ะ
เพราะว่าข้อยล้างสะอาดแล้ว มีตัวหนึ่งเนี่ย
หมึกมันเหรอแม่
ไป
โอ้โห นะครับ ไม่โรยถั่วเหรอ
จังโรยตอนที่
ครับ โอ้โห ตำน้ำดำครับ
ปิดความชั่วร้ายไว้ แซ่บคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง
โรยถั่ว ตำน้ำดำครับ
เสีย ความผิดพลาดของเจ้าของ เสียความรู้สึก
สวัสดีอีกเทื่อครับผม
ทางมันกินได้อยู่อะ กินได้อยู่ดอก
ตำดำ น้ำดำครับผม น้ำดำ
ข่อยว่าข่อยล้างดีอยู่เด้พี่น้อง มันแห้งแตก มันแห้ง มีตูดมัน ลวกเสร็จก็บ่สุก เอาเข้าไป
บ่แม่นมักง่ายเลยพี่น้อง ผิดพลาด กินได้คือเก่านั่นล่ะ ยาระบายอย่างดีครับผม
ให้กำลังใจเมียดีๆ หรอก
ได้ตำแล้วฮะ สิไปล้างเฮ็ดใหม่ก่อน
บ่แม่นติ
กินต่อไป บ่เป็นหยัง แซ่บคือกันเนาะ
บ่เป็นหยัง อ้ายเข้าใจบ่
น้ำดำ น้ำดำ คือยังที่ปลาหมึกน้ำดำไหม ครับ เจ้าบ่ดึงหนวดออก ดึงออกหนวดออกจากตัวมันดอก วะ สุดยอดมาก สุดยอดมากมายมหาศาล หอมกลิ่นน้ำทะเล
น้ำทะเลคือน้ำขี้มือไหมคะ พอมึงเอาไม้ไปนั่นไปไว้ใต้หั้น
เป็นหยัง
เป็นง้อยที่ดี ข้อยก็แซ่บของข้อยอยู่เด้ล่ะพี่น้อง
ปลาหมึกมันสิมันต้องผ่าท้อง
แม่มา
บ่แม่นล้างจะโตนะ
ผ่าออกให้เบิดจิ แหวะออกเด้อ
เขาเอิ้นปลาหมึกพ่อ ปลาหมึกอันนี้
เจ้ พ่อหยัง
พ่อทายผลฟุตบอลโลกเนี่ย
พ่อกระเทือน
พอ พอ อื้อหือ กลมกล่อมมาก
อู้ ว่าไปนำกันเบิดติ
กันนะ นี่เห็นปะ เจ้าบดอันนี้ออก
มื้อนี้เขาว่าพระอาทิตย์มื้อนี้เด้ พระอาทิตย์ทรงกลด ลูกข้อยกินข้าวแล้วนอน พากันนอน ขึ้นเสียงใส่สามสี่เทื่อ หลับอาลาด
เหมือนอยู่ได้แหละพี่น้อง ดำๆ ก็ได้ นี่หิวบุ
ขี้มันบ่ เขาเอิ้นอีหยังมัน
เอิ้นหมึกไหม
โอ้
หมึกน้ำดำนี่แหละ ของแท้
ที่เขาไปต้มหมึกน้ำดำมันบ่
จักวะ ว่าก็โอ้โหกัน สิแม่นนี่มั้ง เขาตำหมึกน้ำดำ รสชาติกลมกล่อม หอมกลิ่นน้ำทะเล เหมือนคือเก่า เพราะว่าซื้อมา
แพง
แพง 100 เว้ย
แซ่บอยู่เด้ล่ะ น้ำมันก็ได้
จานละ 100 ไหม อยู่ตลาด
กุ้งครึ่งหนึ่ง หมึกครึ่งหนึ่งนะ ความผิดพลาดของข่อย อย่าว่าข่อยเด้อพี่น้อง ว่าโลด อย่าว่าแฮง
ถ้าบ่เห็นข่อยออกคลิปก็แสดงว่าข่อยไปนอนโรงพยาบาลให้น้ำเกลือแล้ว ถ้าบ่เห็นข่อยกับเมียก็ออกคลิปก็แสดงว่า
นอนคู
นอนคู อีหลี อาจจะเป็นโรคท้องร่วง หรืออาจจะขี้แตก หัวใจวายตาย
ก็บาป กินแน่แซ่บอยู่
ข่อยอุ่นชวนบักถั่ว
แซ่บอีหลีพี่น้อง
ถ้าลายงามๆ อาจจะ Talk of the Town เลย หลังจากคลิปนี้ก็ ถ้าบ่เห็นตาหน่อย หรือแพรว่าบ่เห็นผู้ใดผู้หนึ่งก็แสดงว่า ขี้แตก โอ้ย มันคือทางยากเถอะ ตะเกียบหยิบถั่ว แซ่บพี่น้อง
เอาค่ะ ไปไป ถ้าบ่เห็นก็ตามนั่นละพี่น้อง ไปก่อนจ้า สวัสดี
อันนี้เราลวกสุกแล้ว เราต้องผ่าท้องมันออก
ไปก่อนนะพ่อ